สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ แชนแนล ค่ะ ช่องของความรู้คู่ความเชื่อและความชอบนะคะ วันนี้เป็นความเชื่อกันอีกแล้ว <laughs> เหมือนทำจะไม่ค่อยทันยังไงไม่รู้ <laughs> ค่ะ ความเชื่อของเรานะคะ เป็นดวงงานเงินความรักนะคะ ในครึ่งเดือนหลัง สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ อันนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีเมษสามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกัน ช่องของอาจารย์จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอพลังงานหนึ่งใบนะคะ เป็นเด็กถือถ้วยนะนะคะ เด็กถือถ้วยคนนี้น่าจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความรักการเรียนนะคะ อะไรต่างๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่มันดูดูดีอ่ะ ถ้วยก็คือความรักนะคะ เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณรักนั่นนะคะ <laughs> เรียนต่อในสิ่งที่คุณรักนะคะ ได้ทำงานในด้านที่คุณรัก หรือว่าได้ คนโสดเจอความรัก <laughs> นะคะ เจอความรักครั้งใหม่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวต้องมาดูนะคะ พลังงานตรงนี้จะสื่อถึงอะไรได้บ้าง ขอดู ดวงโดยรวมก่อนนะคะ ขึ้นมาเป็นราชาเหรียญค่ะ ว้าว <laughs> เปิดตัวมาแบบอลังการนะคะ ราชาเหรียญ <laughs> พี่เมษของอาจารย์เดือนนี้ไม่ธรรมดานะคะ Strength ค่ะ ทั้งรวยแล้วก็ทั้งมีความเข้มแข็งด้วยนะคะ กำลังใจมาเต็ม สิบเหรียญ โอ้โห ได้ทั้งงานเงินความรักเลยนะคะ สิบเหรียญ เอ่อ เป็นเด็กถือเหรียญค่ะ สองไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ ว้าว <laughs> มีโชคลาภกับเขาด้วยนะคะ เรื่องเงินนะ สามไม้เท้าค่ะ เป็นอัศวินเหรียญนะคะ เหรียญมาเต็มเลยอ่ะ ขาดราชินีเหรียญ เก้าถ้วยค่ะ ราชินีไม้เท้าค่ะ สองถ้วยนั่นแน่ <laughs> มีสองถ้วยมาด้วยนะคะ ความรักมาเต็ม เจ็ดไม้เท้าค่ะ ควันหลงวาเลนไทน์ ราชาถ้วย เอ้ย ดีงามนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือน กุมภาพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองเป็น ราชาเหรียญเลยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณเนี่ยกำลังเริ่มจับทางหรือว่าหารายได้ ในการทำธุรกิจหรือในการทำหน้าที่การงานของคุณตรงนี้นะคะ มันมีหนทางใหม่ๆเข้ามาหรือว่าบางคนเนี่ยทำทั้งงานประจำแล้วก็ทำทั้งธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรืองานอาชีพเสริมอะไรต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันมีลู่ทางทางการเงินนะคะ เข้ามาให้คุณด้วยตรงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ อาจจะได้มาแล้วหรือเปล่า หรือว่า มีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภจาก อืม ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะขายที่ดินหรือขายอะไรตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการเงินได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือบางคนอาจจะถูกรางวัลอะไรมาหรือเปล่าที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ อืม การเงินดูดูโอเคขึ้นมากเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะ มีอัศวินเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ มีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการ การหาเงินหรือว่าการหารายได้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นคู่ครองคุณก็ได้นะคะ คู่ของคุณน่าจะมีรายได้เข้ามาแบบปังๆด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าคุณสองคนช่วยกันทำธุรกิจแล้วรายได้มันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้ก็เลยแบบดูว่าไพ่ของครอบครัวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิบเหรียญเลยนะคะ นั้นความรักของคนที่มีคู่หรือคนที่แต่งงานแล้วนะ ในช่วงนี้ช่วยกันทำมาหากินแล้วก็แบบเหมือนแฮปปี้ดีมากเลยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ช่วยกันน่ะ คนละไม้คนละมือ อ่า อะไรแบบนี้ แล้วก็มีเงินเก็บมีอะไรเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้นะ สำหรับในเรื่องของงานประจำนะคะ งานประจำสำหรับชาวลัคนาราศีเมษทำแล้วโอเคไหม ทำแล้วเป็นสองถ้วยนะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องของหน้าที่การงานหรือเปล่า เราได้ขยับขยายมาทำในงานที่คุณถนัดหรือว่าคุณรักในสิ่งที่ที่อยากจะทำตรงนี้มากขึ้นนะคะ งานมีความลงตัวมากขึ้นหลังจากที่อาจจะเจอปัญหาอะไรที่แบบ ทำแล้วมันไม่ใช่ ทำแล้วมันไม่พอใจอะนะคะ มันเป็นเก้าถ้วยอะนะคะ หรือเจอทีมงานเพื่อนร่วมงานที่ไม่โอเค แต่พอคุณย้ายมาทำในงานใหม่หรือตำแหน่งตำแหน่งใหม่ในที่ทำงานเดิมก็ได้ หรือเป็นงานใหม่ก็ได้ ทีมงานคือโอเค หรือเป็นเพื่อนสนิท คุณได้ทำงานกับเพื่อนสนิท แล้วคุณแบบ หรือได้ทำงานกับคนรู้ใจ ได้ลูกน้องกลับมา เป็นลูกน้องที่รู้ใจของคุณก็ได้นะคะ แล้วคุณแฮปปี้มากๆนะคะ ตรงนี้ อืม หรือคุณได้ไปทำงานกับเจ้านายที่รู้ใจคุณรู้นิสัยคุณน่ะนะคะ มันก็เลยแฮปปี้กันตรงนี้มากขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ เรื่องงานดูโอเคนะคะ ถ้าคิดจะทำธุรกิจใหม่ทำได้ไหม ทำได้นะ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจแล้วก็มองหาลู่ทางอยู่ ลู่ทางตรงนี้นะคะ เด็กถือเหรียญมันน่าจะ ทำให้คุณได้เห็นแล้วนะคะ ว่ามันน่าจะมีลู่ทางอะไรดีๆที่เข้ามา เพียงแต่ว่าคุณกำลังมองหาจังหวะที่มันลงตัวที่คุณจะทำนะคะ อาจจะเป็นในช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเริ่มต้นเดือนหน้าเลยก็ได้นะ อาจารย์รู้สึกว่าถ้าใครที่กำลังอยากที่จะทำธุรกิจนะคะ โอกาสมันเริ่มมาละ กระแส กระแสของสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่อะ มันเริ่มมันมีกระแสตรงนั้นพัดพามาละ ว่าถ้าทำแล้วมันจะเห็นเป็นตัวเงินอะไรเข้ามาในกระเป๋าของคุณนะคะ อืม การเงินโอเคนะ การเงินโอเคมากเดือนนี้นะคะ แล้วก็ในตัว ตัวคุณเนี่ยนะคะ เริ่มมีความแบบเข้มแข็งอะ มันมีพลังเข้ามาในจิตใจค่อนข้างเยอะ จากการที่ได้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จนมันเริ่มแบบปัญหาเริ่มคลี่คลายเนี่ยนะคะ เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ สเตรน นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณนิ่งขึ้นนะคะ นิ่งขึ้น คุณเย็นขึ้น คุณไม่ไปแบบร้อนรน คุณไม่ไปกังวล อะไรกับมันมากเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่มันแบบต้องทำให้คุณรอคอยเนี่ย คุณจะนิ่งขึ้นจนคนรอบข้างเนี่ยสงสัยเลย เอ๊ะ ทำไม <laughs> พี่เมษของเรานิ่งได้ขนาดนี้ ปกติรอเนี่ยต้องมีบ่นต้องมีโวยวายนะคะ แต่อันนี้รอแบบนิ่งมากนะคะ รอแบบสงบมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณมีความเข้าใจเห็นใจคนอื่นมากขึ้นด้วยนะคะ มีความเป็นราชาถ้วยเข้ามา เอ่อ แทนที่จะดุลูกน้องก็ปรากฏว่า เอ่อ เข้าใจเขาเห็นใจเขาเป็นห่วงเขาแทนที่จะดุนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ขึ้นมา อืม เหมือนคุณได้ ได้เรียนรู้มาจาก ได้เรียนรู้มาจากสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันผ่านมาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ ในช่วงก่อนๆหน้านี้นะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารก็คือคุณจะบริหารให้ได้ทั้ง ได้ทั้งผลงานนะคะ ได้ตามเป้าหมาย ได้ทั้งกำไร แล้วก็ได้ทั้งแบบใจของลูกน้องของคุณด้วยนะคะ ดูมีความแบบ perfectionist ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษตรงนี้นะคะ จากเดิมคือคุณก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่คุณอาจจะเน้นความละเอียดความ ความเห็นผลสำเร็จของเรื่องงานนะคะ แต่เรื่องอื่นๆเนี่ย คุณแบบตอนนี้เริ่มโฟกัสกับมันมากขึ้นนะคะ คุณมีความอ่อนโยนในจิตใจมากขึ้นนะ ตรงนี้แล้วคุณก็แบบเห็นอกเห็นใจอ่ะ คุณกำลังเป็นที่รักของลูกน้องของคนรอบข้างเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ได้ทั้งผลงานได้ทั้งใจเลยนะคะ อืม อ่าโอเคนะสำหรับเรื่องสุขภาพอาจารย์รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะในเรื่องสุขภาพก็ระวังพักผ่อนไม่พอดูแลสุขภาพด้วยนะคะระวังอาหารการกินนะคะอะไรตรงนี้มากกว่านะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาดูไพ่ความรักให้ดีกว่านะคะ อ่าสำหรับน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะก็จะเป็นเดือนที่ เป็นช่วงที่คุณเหมือนทำใจได้นะคะกับปัญหาอะไรต่างๆที่มันเข้ามานิ่งขึ้นเย็นขึ้นวางแผนหาเป้าหมายที่คุณจะทำฝ่าฟันไปกับมันนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะมีโอกาสดีๆ หรือว่าอาจจะมีโชคฟุกๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของ เอ่ออาชีพเสริมจ็อบเล็ก จ็อบเล็กๆจ็อบน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วรวมกันเป็นรายได้ที่มันค่อนข้างดีนะคะ ใครที่จะแบบเสนอหัวข้อวิจัยหรืออะไรตรงนี้นะอาจารย์ว่า โอกาสเนี่ยมันน่าจะผ่านสูงมากเลยนะคะตรงนี้หรือคุณมีอาจารย์ที่ปรึกษาหรือใครที่เข้าใจคุณแล้วก็ทำให้งานวิจัยงานวิทยาพลโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันสามารถโฟลว์มันสามารถลื่นไหลไปได้ดีขึ้นนะคะ เห็นความสำเร็จในช่วง ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาเนี่ยมากขึ้นนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังทำเรื่องอะไรอยู่ตรงนี้โครงการโปรเจกต์อะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ปัญหาต่างๆมันเริ่มได้รับการแก้ไขและมันลงตัวมากขึ้นนะคะ อ่ะขอดูความรักคนโสดนะคะความรักคนโสดนะมีทั้งสองถ้วยมีทั้งสิบถ้วยมาดูซิว่าสถานะโสดจะเป็นยังไงบ้าง มีเดวิลขึ้นมานะคะ มีสองเหรียญ The Star คนโสดนะคะคนโสดกำลังแอบชื่นชมนะคะแอบชื่นชมแอบหลงรักใครบางคนอยู่คนคนนี้ ออร่าดีมากเลยนะคะเขาเป็น The Star ในในมหาลัยในที่ทำงานในที่ที่คุณอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นคนที่เด่นเป็นคนที่ดูดี อาจจะบุคลิกดีนะคะหรือว่าสวยด้วยหล่อด้วยตรงนี้ก็ได้หรือบุคลิกดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์พูดจามีเสน่ห์หรือว่าเป็นคนที่แบบใครๆก็รักอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะใครๆก็ชื่นชมคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ไปแอบรักเขานะคะตอนนี้คุณกำลังแบบสองจิตสองใจนะคะสองเหรียญ เอ่อเขาจะชอบเราไหมนะคะถ้าเรารักครั้งนี้เราลงมือจีบเขามันจะเป็นไปได้ไหมอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอาจารย์ขอดูต่อให้นิดนึงนะคะ บอกแล้วว่าชาวลัคนาราศีเมษรสนิยมของคุณไม่ธรรมดานะคะ รักเขาทั้งทีแอบรักเขาทั้งทีต้องรักคนที่แบบ มันมีเสน่ห์อะ <laughs> นะคะอ่ะดูดีมากๆเลยนะคะคนนี้ จะเป็นยังไงต่อไป สิบดาบ โถ อ่ะขอดูต่ออีกสองใบดีกว่า หนึ่งถ้วย และเก้าดาบนะคะ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้อะนะคะ เหมือนคุณอาจจะรักเขาฝ่ายเดียวนะ มันมีสิบดาบขึ้นมา มันไม่สามารถพัฒนาต่อได้เนี่ยนะคะ หนึ่งถ้วยกับเก้าดาบ นะ เรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะ เขาไม่ได้รักเราด้วย นะคะ โถ น่าสงสาร <laughs> อ่ะ คนโสดนะ อกหักทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยนะ ขอดูหน่อยนะคะ จะมีคนอื่นไหมที่ไม่ใช่คนนี้นะคะ จะมีคนอื่นไหม มีหกไม้เท้าเข้ามา มีแปดถ้วยเข้ามานะคะ หกเหรียญ อืม เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้อง ใช้เวลาทำใจสักนิดหนึ่งนะคะ ออกจากความรักความไปหลงรักเขาตรงนี้นะคะ แปดถ้วยนะคะ แล้วอาจจะมีโอกาสดีๆที่คุณได้เจอกับคนที่ให้โอกาสคุณนะคะ หกเหรียญตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่นะคะ มีความเป็นหกไม้เท้าประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมา อ่ะ อาจารย์ขอดูให้นะคะ ขอดูให้ก่อนนะ เป็นใครยังไง ให้ช่วยบอกหน่อย Tower นะคะ เจ็ดเหรียญ เป็น เอ่อ ราชินีถ้วยนะคะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เพิ่งอกหัก เพิ่งมีปัญหาในเรื่องความรัก มีความทุกข์ในเรื่องความรักมาเหมือนกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นราชินีถ้วยคนที่ดูดีมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูดีแล้วคนเป็นคนที่แบบ มีน้ำใจกับคนอื่นๆนะคะ เป็นคนที่เป็นมิตร เป็นคนที่เป็นคน friendly เป็นคนที่ขี้เกรงใจ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหว sensitive นะคะ อืม เขาเป็นคนที่เหมือนกับเพิ่งจะเลิกลากับความรักมานะคะ ตรงเนี้ย เจ็ดเหรียญ เขาน่าจะรักกับคนเดิมมานานแล้วก็เพิ่งมีเหตุทำให้ต้องเลิกออกจากกัน ต้องเลิกลาจากกัน อ่ะ มาดูนะคะ แล้วคุณกับเขาจะเป็นยังไง เก้าไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ แปดถ้วย ในตอนแรกๆอ่ะ เหมือนกับว่ามันอาจจะยังแบบ เคอะเขินกันยังมองไม่เห็นทางนะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมาแบบคุยกันจะมาเป็นแฟนกันจะมาคบกันแบบนี้ได้ยังไงนะคะ หรือว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะคะ แต่ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบาก ก้าวไม้เท้าตรงเนี้ยความทุกข์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเข้าใจกันเห็นไหมคะ สี่ไม้เท้านะคะ คนอกหักกับคนอกหักมองตากันก็รู้ใจ <laughs> มองตากันก็เข้าใจอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขาคนนี้ก็น่าจะเป็นคนใกล้ๆตัวคุณอยู่ในที่ทำงานเดียวกันในมหาลัยเดียวกันนะคะ แล้วก็รู้เรื่องของกันและกันก็ได้นะคะ ก็เลยแบบมีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจกันและกันนะ เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ต้องให้กำลังใจกันและกันในการก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ไปให้ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> คนโสดอาจจะได้กับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละนะคะ นึกไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าจะได้มาคบกันแบบนี้ แต่คุณจะได้คบกันนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูคนมีคู่สิ อาจารย์ว่าไพ่มันจะหมดแล้ว อาจารย์เอาไพ่ชุดใหม่ดีกว่านะคะ คนที่มีคู่เป็นยังไงบ้าง คนโสดใช้ไพ่เปลืองมากเลยนะ <laughs> คนที่มีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ มีพลังของสิบเหรียญ สองถ้วย ดูซิว่าจูนกันติดไหมนะคะ เป็น Emperor ขึ้นมานะคะ ไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ เจ็ดถ้วย และอัศวินไม้เท้านะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่เนี่ย ตอนนี้ช่วยกันนะคะ สร้างความฝันนะคะ สร้างความฝันของครอบครัว ความฝันที่คุณจะ เอ่อ ทำให้ครอบครัวคุณมีฐานะมั่นคง เป็นปึกแผ่นอะไรตรงนี้นะคะ ช่วยกันสร้างฐานะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจกันนะคะ ตรงนี้ทำงานหาเงินแล้วก็แบบเป้าหมายคือครอบครัวเราจะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคงสมบูรณ์นะคะ อ่า อาจารย์รู้สึกความรักของคนมีคู่ได้พลังงานจากตรงนี้ไปเต็มๆนะคะ ขอดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ คุณได้ <coughs> ขออภัยนะคะ คุณได้เป็นอัศวินเหรียญ สองถ้วยค่ะ ว้าว ได้สองถ้วยเหมือนกันเลย มีห้าดาบนะคะ มี เอ่อ เก้าดาบค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สามเหรียญนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนกับว่าคู่ของคุณเนี่ย ก็ยังมีการติดต่อนะคะ มีการแบบว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อย่างสม่ำเสมอนะ โดยส่วนตัวแล้วจะรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ย สองถ้วยเนี่ย รักกันนะคะ มีความเข้าใจกัน แต่ปัญหาน่าจะมาจากคนรอบข้างของคุณนะคะ ห้าดาบ คนรอบข้างของคุณไม่เห็นด้วยกับความรักในครั้งนี้ ไม่แน่ <coughs> ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีความไม่เหมาะสมอะไรหรือเปล่าที่เข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ ตัวคุณแล้วก็คนรักเนี่ยนะคะ ค่อนข้างกลุ้มใจนะคะ เอ่อ หรือว่าอาจจะต้องแบบแอบคบกันอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ยังไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ แต่สำหรับตัวคุณกับคนรักนะ อาจารย์ว่าคุณเนี่ยกำลังแบบเหมือนค่อนข้างพัฒนาความสัมพันธ์มาช้าๆ แต่ว่ามั่นคงเลยทีเดียวนะคะ บทสรุปเป็นสามเหรียญ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะว่าเหมือนกับมันมีอะไรปัญหาอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองเนี่ยกับคนรักของคุณเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ มันมาจากเป็นคนอื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณนะคะ ก็เลยต้องรอเวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้แล้วกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ครึ่งเดือนหลังนะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูก่อนนะว่าไพ่จะบอกว่าอะไร Be true to your heart นะคะ ซื่อสัตย์กับหัวใจของคุณ ฟังเสียงหัวใจของคุณนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณคิดว่ามันใช่นะคะ ก็ขอให้เดินหน้าต่อไป จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะ สำหรับความรักของทุกๆคู่เลยนะคะ ขอให้สมหวังในที่สุด Celebrate difference นะคะ ความแตกต่างจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะ มุมมองของมันต่างหาก มุมมองที่คุณมองในเรื่องความแตกต่าง เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าความแตกต่างนั้น มันเป็นพลังด้านบวก มันทำให้คนสองคนเนี่ยได้ปรับจูนได้ทำอะไรให้มันเข้า เข้ากันได้อย่างแบบว่า อย่างมีความลงตัวนะคะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะคะ นั้นไพ่ก็เลยบอกว่า celebrate your difference นะคะ เฉลิมฉลองความแตกต่างของคุณที่ทำให้คนสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีกับคนที่เหมือนกันคนอื่นๆซะอีกนะคะ อ่ะ บางคนใจร้อน บางคนใจเย็นใช่ไหมคะ แต่พอมาเข้าคู่กันเป็นไงคะ คนใจร้อนจะขับรถเร็ว คนใจเย็นก็เตือนนะนะคะ ดึงดูดพลังเย็นเข้าไปบ้างนะคะ จะได้ไม่ร้อนรน จะได้ไม่เครียดกับการขับรถ ถูกไหมคะ นั้นตรงนี้ความแตกต่างเนี่ย มันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วเราก็ได้ปรับจูนเข้าหากัน แล้วมันจะมีความสุขกว่านะคะ เอ่อ higher ground นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะพยายามเหมือนกับ สู้กับงานหนักจนประสบความสำเร็จนะคะ มีเงินมีอะไรเข้ามาเห็นไหมคะ แล้วมันก็ยกระดับชีวิตของคุณด้วย higher ground เป็นการยกระดับชีวิตของคุณขึ้นไปอีกนะคะ บางคนอาจจะหนึ่งระดับ สองระดับ สามระดับ หรือบางคนอาจจะหลายระดับเลยก็ได้นะคะ เก้าชั้นขึ้นไปเป็นแบบ เศรษฐีเป็นอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ นั้นตรงนี้มันเป็นผลมาจากความสำเร็จที่คุณกำลังพยายามสร้างพยายามลุยกับมันตรงนี้นะคะ นั้นใครที่กำลังท้อนะ อย่าท้อเลยนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ดีกว่านะคะ ความสำเร็จมันเริ่มมาแล้วนะคะ มันไม่มีชีวิตใครที่มันจะ จะ จะไม่มีทางที่จะดีขึ้นนะอาจารย์ว่ามันมีทางที่จะดีขึ้น แต่คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ คุณไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่แบบเดิม สมมติว่าอะเราจะเริ่มอาชีพเสริมเก็บขยะ แยกขยะรีไซเคิลนะคะ แต่เรามีความคิดที่จะไปรับซื้อขยะจากชาวบ้าน เราเริ่มมีการติดต่อ contact กับโรงงานขยะบางบางบางโรงงานติดต่อกับส่วนที่เป็นอ่ะโรงงานกระดาษโดยตรงหรืออะไรตรงนี้นะคะทำไปทำมาจาก งานอดิเรกที่คุณทำเล่นๆนะคะ คัดขยะขายเนี่ยนะคะ มันอาจจะกลายเป็นคุณรับซื้อขยะ แล้วคุณก็มีโรงงาน แยกขยะ โรงงานกำจัดขยะ หรือว่าโรงงานเขาเรียกว่าอะไรอะโรงงานแปรรูปขยะของคุณเองนะ ต่อไปคุณอาจจะเป็นโรงงานแบบว่าผลิตไฟฟ้าจากขยะ เจ้าแรก เจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ความคิดของเรานะคะ ในการที่จะพัฒนาสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ไปได้ไกลแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้น higher ground ตรงนี้ คุณต้องคิด คุณต้องลงมือทำ คุณต้องฝันให้มันใหญ่กว่าคนอื่น แล้วคุณถึงจะยกระดับชีวิตของคุณได้นะคะ คิดแบบเดิม ทำแบบเดิม มันอยู่กับที่ มันก็ไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ใหญ่ คิดให้สำเร็จ คิดแล้วลงมือทำนะคะ ไต่อันดับไปเรื่อยๆ อ่ะ มาดูน้อง mermaid จะบอกว่าอะไรกับพวกเรา Mother Healing โอ้ ใครนะคะที่แบบรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ กลับไปกอดคุณแม่นะคะ ได้รับกำลังใจนะ บางคนเขาพกอะไรนะ ผ้าถุงแม่ เออ นะคะ ผู้ชายด้วยนะ พกผ้าถุงแม่เขาบอกนั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีนะ อะไรก็ได้ที่สร้างกำลังใจให้คุณนะคะ นึกถึงแม่แล้วหายเหนื่อย ทำเพื่อแม่แล้วเขาประสบความสำเร็จเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อ่ะ ขอดูต่อ Self employment ว้าว เห็นไหม จะได้เป็นธุรกิจของตนเองแล้ว ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครแล้ว self employment นะคะ ดูลู่ทางดีๆนะ หรือทำงานเสริมประกอบกับงานหลักไปก่อน เมื่อไหร่งานเสริมดีแล้วก็ออกมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็ได้นะคะ Accept Heaven Help ว้าว มันจะมีลักษณะของปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ ใครที่ไปบนไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครไว้ จากเทพเจ้าองค์ไหนไว้นะคะ จากพระท่านไหนองค์ไหนไว้ก็อาจจะต้องเตรียมแก้บนกันแล้วนะคะ น่าจะมีความช่วยเหลือมาจากหรือปาฏิหาริย์มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ อืม จบด้วยดีมากเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ อะไรที่คุณฝันคุณหวังไว้ มีลู่ทางทำให้มันเป็นจริงได้นะคะ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ขอบคุณมากๆที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ